สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่ชอบการ random การดูดวง pick a card การ random การดูดวงโหราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบสายมูนะคะ เอานะคะ เข้ามาชมแล้วไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ทวีปยุโรป ทวีปเอเชีย ประเทศเพื่อนบ้าน หรือใครก็ตามที่ชอบการดูดวงนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมา random เหมือนเคย เช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำเนี่ย ก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักแหละ นะคะ เกี่ยวกับความรักนะ เออ แล้วก็จะใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้ในการ random ทุกคนนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆครั้งจะบอกตลอดนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ การ random ไพ่หรือการ ดูไพ่ยิปซีเนี่ย มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด อย่าจริงจังนะคะ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องคอมเมนต์แบบมีสาระนิดนึง อย่าคอมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ <laughs> ภาษาต่างด้าวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ โอเคค่ะ นะคะ หัวข้อที่ทำวันนี้ก็คือ เขาคนนั้นเสียใจมากไหมที่ไม่มีคุณ เขาคนนั้นเสียใจมากไหมที่ไม่มีคุณ เขาคนนั้นเป็นใครเนาะ นะคะ ก็ไม่พ้นคนรักของคุณแหละนะคะ โอเคค่ะนะคะ อาจารย์ขอสับไพ่นะคะ มาเลยค่ะ ดูได้ทั้งเจ็ดวันเกิดและคนที่เกิดทั้งสิบสองราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียดนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตรงใจก็กดถูกใจ ไม่ตรงใจก็กดถูกใจ แล้วก็เอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ อาจารย์จะเน้นย้ำทุกครั้งเรื่องนี้นะ โอเคค่ะ มาได้แล้วค่ะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ พลังงาน ออร่า พลังงานแสงสีเสียง พลังงานไพ่ยิปซีนะคะ นะคะ ให้อยู่ในไพ่ยิปซีนี้ แล้วก็เปิดออกมาให้ถูกต้องแม่นยำนะคะ แรนดอม เรื่องราวของคุณนี่แหละนะคะ โอเคค่ะ เริ่มได้ค่ะ ทุกๆครั้งอาจารย์จะบอกทุกครั้งนะ อาจารย์จะเช็คพลังงานของคุณทุกครั้ง อ่ะ ใบนี้บัตรลงมาแล้ว โอเค ใบนี้เป็นพลังงานของครอบครัว Wheel of Fortune ก็คือไพ่ใบที่สิบ Wheel of Fortune นะคะ ดินน้ำลมไฟ นะคะ ครอบครัว การเป็นอยู่ของครอบครัว ความเป็นห่วงเป็นใย ความรักในครอบครัว รักพ่อแม่ รักญาติพี่น้อง ความเสียสละ ความกระตือรือร้น ความตึงเครียด นะคะ ในครอบครัว มันมีอาจจะมีเรื่องราว มีสตอรี่ในครอบครัว มีเรื่องบางเรื่อง มีคนในครอบครัวเจ็บป่วยในช่วงนี้ของคุณ มีคนยืมเงินคุณในครอบครัว มีคนขอความช่วยเหลือคุณตอนนี้นะคะ คุณจะเป็น เป็นคนที่มี เหมือนเป็นภาวะผู้นำอะ และก็แก้ไขสถานการณ์ได้ในครอบครัว คือคุณจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนาะ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะ คุณมีความเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัว อาจจะเป็นห่วงพ่อแม่ก็ได้ พ่อแม่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ นะ ตอนนี้นะ แต่ครอบครัวคุณอบอุ่นนะ เพราะเป็นครอบครัวใหญ่ นะคะ เวลาคุณมีเทศกาลทีนึงอะ ปีใหม่สงกรานต์ วันหยุดอะไรเงี้ย คุณก็จะไปเจอบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะ ไปเจอครอบครัว เจอพี่ป้าน้าอาสนุกสนานเนาะ อยู่ต่างจังหวัดสนุกสนานนะ มีครอบครัวใหญ่ๆเนี่ย happy ยิ่งสงกรานต์ปีใหม่เนี่ย โอ้ยม่วนหลายเด้อ <laughs> โอเคเนาะ แล้วก็คุณอะนะคะ ช่วงนี้นะ คุณมีพลังงานออร่าที่ค่อนข้างดี แล้วก็ช่วยเหลือคนในครอบครัวได้ แม้กระทั่ง บริวารของคุณ บุตรของคุณ สามีคุณ ภรรยาคุณอย่างเงี้ย คุณก็เหมือนให้คำปรึกษาที่ดีกับเขาเนาะ คุณวางตัวดีอ่ะ คุณไม่ใช้อารมณ์ เป็นไพ่ครอบครัว Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็การทำงานของคุณเนี่ย คุณรักคนในองค์กรมาก ซื่อสัตย์นะ รักซื่อสัตย์ แล้วก็ตั้งใจขยันตอบโจทย์เจ้านาย ผู้ใหญ่รักเมตตาและเอ็นดูคุณ เป็นคนขยันน่ะ เป็นคนที่มาแต่เช้าเลยทำงานเกินแปดชั่วโมงอะ ทำงานมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกคุณน่ะ ตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะ แต่ในอีกประมาณสัก อนาคตเนี่ยใกล้ๆเนี่ย คุณจะได้รับตำแหน่งที่มันเป็นตำแหน่งเพิ่ม ตำแหน่ง ตำแหน่งที่คุณรอคอยและใฝ่ฝันอาจจะได้ก่อนใครก็ได้นะคะ เป็นไพ่ครอบครัวขึ้นก็คือมีความรักความห่วงใย มีความปรารถนาดีคนในครอบครัว ความแบ่งปัน พลังงานคุณดีจังเลยเนาะ เป็นพลังงานความสดใส ครอบครัวใหญ่อะ อืม ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ อยู่กับครอบครัวใหญ่ๆเนาะ อาจจะมีเรื่องราวบ้างแหละ แต่คุณก็พร้อมยินดีช่วยเหลือนะ ช่วงนี้พลังงานคุณดีนะคะ แล้วคุณก็เหมือนคุณได้พูดคุยกับคนในครอบครัวเพิ่มขึ้น ดูแลพ่อ เออ ดูแลพ่อเพิ่มขึ้น รักพ่อเพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนอาจจะเป็นลิ้นกับฟันกับพ่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้เหมือนแบบรักพ่อเป็นพิเศษ พ่อ พ่อน่ารักจังเลย ของเงินพ่ออะไรแบบนี้ปะ อืม มีอะไรก็จะปรึกษาหารือคนในครอบครัวนะ คุณก็เหมือนเด็กคนหนึ่งอะ เบบีคนหนึ่งอะ เวลาคุณมีอะไรคุณปรึกษาคนในครอบครัวเนาะ เป็นไพ่พลังงานครอบครัวของคุณขึ้นนะ อบอุ่นจังเลยนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม ยังไงก็เป็นตามคำทำนายเลย สี่ไม้เท้าก็คือความอบอุ่น ความห่วงใย ถ้าคุณมีบุตรอยู่ในครอบครัวคุณจะรักบุตรของคุณมาก นะคะ คุณจะรักคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะเดือดร้อนเนื้อร้อนใจ ออกรบออกหน้า ออกหน้า ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแม้กระทั่งเงินทอง เสียสละ มีการเซ็นโอนที่ดินที่ดินกันด้วยนะ คุณอาจจะได้ส่วนแบ่งที่ค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นก็ได้ แต่คุณก็ยอม หรืออะไรที่เป็นเป็นมรดกตกทอดน่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นของพี่ชาย พี่สาว น้องสาว อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเอาเอาเอากันไปเลย ไม่เป็นไรหรอก เราเสียสละได้ โอเคเนาะ <laughs> ใครเป็นแบบนี้มั้งคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้กดติดตามไว้เลยจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยต้องการอะไรเยอะหรอก เสียสละ ถ้าใครคนในครอบครัวคุณมีความสุขคุณก็แฮปปี้ คุณก็ไม่มีเรื่องอะไรที่มัน ที่จะปิดบังหรือ มีเรื่องที่มันกระทบกระทั่งจิตใจ นะ อันนี้นะ คุณรู้สึกแฮปปี้ คุณรู้สึกว่าคนในครอบครัวของคุณน่ะมีความสุขคุณก็มีความสุขด้วยงานของคุณไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะคุณมีพลังงานออร่าที่ค่อนข้างดีมาก คุณไม่เคยเอาเรื่องในครอบครัวถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม คุณไม่เคยเอาไปลงกับที่ทำงาน เพราะคุณรู้สึกว่าการทำงานก็ส่วนการทำงาน งานส่วนงาน เงินส่วนเงิน อะไรแบบนี้ มันเป็นลักษณะแบบนี้ คุณ คุณแยกแยะได้เนาะ ในที่ทำงานรักคุณนะ คุณอบอุ่นนะ คุณอยาก คุณอยากลาพักร้อนไปหาคนในครอบครัวเนาะ อะไรแบบนี้เนาะ ส่วนด้านการเงินคุณไปอยู่คุณเอาได้ เพราะช่วงนี้เงินเงินคุณจะสะพัดนิดนึง การค้าการขายขายค้าขายดีมีกำไร เปลี่ยน เปลี่ยนช่องทางการตลาดขายบ้าง หรือเปลี่ยน market แบบ ทำใน TikTok ดูบ้าง ใน YouTube ดูบ้างขายให้มันหลากหลายอะ ถ้าคุณเปลี่ยนการขายที่มันหลากหลายนะ คุณจะตอบโจทย์ทางด้านเม็ดเงินเลย ตอนนี้กำลังคิดมีแผนคิดทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกำลังมีแผนคิดมีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจ เพราะคุณคิดว่างานประจำของคุณมันจะไม่พอ รายรับไม่พอกับรายจ่าย ตอนนี้คุณกำลังศึกษา คิดค้น หรืออาจจะทำแบรนด์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเปิดร้านสักร้านหนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้าน ร้าน ร้านกาแฟ โอ้ อาจจะเป็นโฮมสเตย์ มีทุนนิดนึง หรือที่พักอาศัย อสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยได้หมดค่ะ ช่วงนี้คุณบูมมาก ถ้าคุณคิดจะหยิบจะจับอะไรคุณทำได้ แต่ต้องปรึกษาผู้ชายคนนี้ด้วยนะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นพ่อก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟนหรือสามีของคุณก็ได้ค่ะ คุณสามารถ อ่า ปรึกษาเขาได้นะ คนที่เป็นผู้ชายอ่ะ คุณปรึกษาได้เลยนะคะ เพื่อนก็อาจจะเป็นเพื่อนผู้ชายเนาะ โอ้ ในกรณีคนที่เป็นผู้ชายมาดูก็อาจจะเป็นเพื่อนผู้ชาย แล้วทางด้านเรื่องความรักของคุณนะแฮปปี้ไหมอะ ความรักของคุณนะมันไปได้เรื่อยๆเอื่อยๆอืดๆแหละ มันไม่ได้หวือหวามาก มันไม่ได้ตอบโจทย์มากเลย เรื่องกับทางด้านเรื่องความรักของคุณอะ มันค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้เหมือนแบบ ปุ๊บปั๊บเลย อืม คุณมีความรักไหม คุณมีความรัก และความรักของคุณเนี่ยจะบอกได้เลยนะ คุณค่อนข้างรักกันแหละ แต่คุณค่อนข้างขาดการกัดขาดการใส่ใจ The Chariot ก็คือนักรบหรืออัศวินคนนี้ หรือคนเนี้ยอยู่แดนไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ประเทศไทยหรอก หรืออาจจะไม่ หรืออาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณหรือใกล้คุณ อาจจะอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัด แต่จังหวัดใกล้เคียงกันนะคะ ฝรั่งผมทองได้ ลักษณะสูงยาวเข่าดี สูงโปร่ง จมูกโด่ง อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นใครบ้าง คนคนนี้ก็เป็นแฟนคุณ คนที่คุยเป็นสามีคุณ เป็นภรรยาคุณ เป็นคนที่ใจนักเลงมากๆ เป็นใครคนที่ใจนักเลง เป็นคนที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร อีโก้แรง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังการแสดง นะคะ การตัดต่อได้ โทรทัศน์ได้ ทีวีได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นทหาร ตำรวจนะคะ เออ ทหารนับขวด ตำรวจนับแบงค์อย่างเงี้ย <laughs> เป็นข้อเปรียบเทียบนะ เป็นข้าราชการนะคะ อัยการศาลตุลาการ คุณครบระดับใหญ่ๆโตๆ คน คนนี้ตอบโจทย์คุณเลย ทำงานเคร่งเครียด แล้วเขาอยู่กับคุณเขาจะเคร่งเครียดมาก เขาจะไม่ค่อยมีรอยยิ้มให้กับคุณหรอก แต่เขาอยู่กับคนอื่นเนี่ย enjoy enjoy energy ดีมาก หรือเขาอาจจะมีความตึงเครียดในใจเขาก็ได้เนาะ เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยกับคุณ เจ้าชู้ไหม เจ้าชู้มาก คนของคุณเนี่ยเจ้าชู้มาก มากถึงมากที่สุด ถ้าใครเป็นแบบนี้กดเลยค่ะ กดให้เลยค่ะ กดว้าวหรือไปคอมเมนต์ได้เลยค่ะ กดหนึ่งไว้ได้เลยค่ะ เจ้าชู้มาก เจ้ามากถึงมากที่สุด แต่คุณก็ยอมอยู่กับเขานะ คนคุณอาจจะเพิ่งคบกันก็ได้ เพิ่งอาจเจอกัน ในเฟซ ในไลน์ อินสตาแกรม หรือคุยแชทกัน เจอกันในสังคมออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว ไม่ลดลาวาศอกกันเลย ไม่ยอมอ่อนข้อกันเลย เขาฟาดคุณมาคุณฟาดเขากลับ เพราะคุณค่อนข้างเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของเขา หนึ่ง เบื่อหน่ายพฤติกรรมความเจ้าชู้เงียบ กลับบ้านไม่ตรงเวลา ในกรณีที่เป็นคู่สามีภรรยากัน เจ้าชู้เงียบ กลับบ้านไม่ตรงเวลา กลับมาทำเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์ ทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้อารมณ์คุณค้างดิ่งแบบนั้น คนคนนี้เป็นตัวเขาเลยนะ คนคนนี้เป็นตัวเขาเลยนะ เจ้าชู้ เจ้าชู้แบบมากมากมากถึงมากที่สุด ทำไมถึงเน้น เพราะเขา เพราะเขาเป็นคนที่มีออร่าเยอะ พลังงานเยอะ ทำงานเนี่ย Magician เห็นไหม Magician ก็คือตัวเขาเก่ง Infinity เลขแปดก็คือตัวเขา พลังงานเขาโดดเด่นนะ เออ เขาใช้สติ เขาใช้ปัญญา ในการทำงาน เขาใช้วาจา ในการทำงานไต่เต้าตำแหน่งขึ้นไป ดินน้ำลมไฟ เวลาใครมาพูดกับเขา หรือแม้กระทั่งตัวคุณพูดกับเขาเนี่ย เขาก็จะจับจุดคุณได้หมด เขาหว่านล้อมเก่ง เขาพูดเก่ง เขาสื่อสารเก่ง เขาเจรจาเก่ง อืม นะคะ นะคะ เขาสื่อสารเก่ง เขา เขาหว่านล้อมเก่ง เขาเป็นคนที่ทำให้คุณหลงไหลในตัวเขาด้วย อืม นะคะ เขา เหมือนแบบบางทีอ่ะ เขาก็เป็นคนที่ ละคิดอยากจะอ่อนโยนก็อ่อนโยน คิดอยากจะแข็งก้าวก็แข็งก้าว แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างตรงตรง ปากแซบ อืม ปากแซบมาก แล้วก็เป็นคนไม่ยอมคนหรอก ออกหน้าออกตาให้คุณได้เยอะเหมือนกัน ความรักของคุณกับเขาเป็นยังไงเนาะ มาดูซิ ความรักของคุณอ่ะ มันเป็นความรักที่แบบ เอาโอเคนะ เป็นความรักที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภาพรวมนะ คุณกับเขารักกันมาก แต่คุณก็มีอีโก้ของคุณ เขาก็มีอีโก้ของเขา ต่างคนต่างมีกำแพง ไม่ใช่ไม่รักกัน รักกัน แต่มีกำแพงของกันและกัน มาก มีข้อแม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณตั้งเป้าไว้เยอะกับเขา แล้วคุณก็เคยผิดหวังกับเขาในการกระทำของเขาเจ้าชู้ เสียเงินเสียทองเพราะเขาจ่ายให้เขาจนหมดและเกลี้ยงกระเป๋า ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองแล้ว คุณกลับมารักตัวเอง คุณสนใจเขาน้อยลงมากเลย คุณแทบจะไม่ได้สนใจเขาเลยตอนเนี้ย เพราะเขาเพราะอะไร เพราะพฤติกรรมการกระทำของเขานี่แหละ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า แล้วคุณก็ไร้ค่าสำหรับเขา คุณจับได้หลายครั้งว่าเขามีคนอื่น แต่คุณก็ให้อภัยเขา เขานอกใจคุณหลายรอบมาก แต่เขาก็ให้อภัยเขา ถึงขนาดขั้นถึงมีมือที่สาม คุณเคยไปเจอมือที่สามของเขาด้วย แต่คุณไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร คุณเคยไปกับพวกเขาด้วย แต่คุณไม่รู้ พอคุณมารู้ รู้ทีหลังมันเสียเซลล์ ถ้าใครเป็นแบบนี้กดติดตามไว้เลยค่ะ นะคะ มันคือวิบากกรรมของเขาเองที่เขาทำแบบนี้ คุณเหมือนแบบ รู้สึกปล่อยวางกับเขามากอะ ไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้ว รัก โกรธ เกลียด คือมันไม่ได้มีความที่มันเป็นเหมือนแบบอยากจะสานต่อหรือสัมพันธ์ต่อ นี่เป็นความรู้สึกของคุณนะ มันเป็นความรู้สึกของคุณที่มีอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรู้สึกว่ามันว้าเหวจิตใจ มันท้อแท้ มันไม่มีความสุขเลย คุณอยู่กับเขาไม่ใช่คุณไม่รักนะ คุณรักเขานะคะ ในกรณีเนี่ย ตอนนี้คุณก็ยัง นะคะ คุณก็ยังเหมือนแบบอะไรอาวรณ์เขาแหละ ถ้าคุณมีลูกกับเขา คุณก็อยากจะให้เขามา มาเหมือนแบบไม่ได้ ไม่ ไม่ได้อยากได้ตัวเขานะ อยากให้เขามารับผิดชอบลูกคุณ หรืออยากให้เขามารับผิดชอบในภาระหนี้สินที่เขาทำให้คุณ ใช่ไหมคะ ใช่กดไว้เลยค่ะ นะคะ ในกรณีคนที่เป็นสามีภรรยากันหรือคบกันมีการกู้หนี้ยืมสินกันเกิดขึ้น ค้ำประกันรถ ค้ำบ้าน และเขาก็ทำบูโรเครดิตคุณเสีย นะคะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่มันเหมือนแบบ ตึงเครียดนิดนึงเนาะเกี่ยวกับทางเรื่องความรัก เออ นะ คือคุณคุณอยากจะปล่อยมือเขาอะนะคะ ถ้าคุณจะปล่อยมือเขาจริงๆอะเขาจะปล่อยคุณไหม เขาจะเสียใจไหมเมื่อไม่มีคุณ แน่นอนค่ะ ถ้าคุณคุณเหมือนแบบคุณอยากจะปล่อยมืออยากจะเทเขาออกไปจากชีวิตเลย จริงๆ รักก็รักนะ แต่อยากจะเทแล้วมันมันเป็นความรักที่เหนื่อย มันเป็นความรักที่มันไม่มีพลังงานออร่าอะไรเลยอะคุณอยากจะไปอยู่กับครอบครัว คุณอยากจะไปอยู่กับญาติพี่น้อง คุณอยากจะไปอยู่กับเพื่อนฝูงคุณ คุณอยากไปอยู่กับพ่อแม่คุณ คุณอยากไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนปัจจุบันที่คุณเคยผ่านมา คุณไม่อยากมานั่งเครียดอะไรแบบนี้ แล้วคุณก็ไม่อยากคบเขา คุณคบเขาหรือคุณอยู่กับเขาเนี่ย ในกรณีที่คุณเพิ่งคบกันเนี่ย คุณเหมือนเป็นจะประสาทอะเพราะเขาเป็นคนขี้หึง ขี้โวยวาย หงุดหงิด หึงตลอด และทำให้มันมีส่งผลกระทบให้กับคุณในวงกว้างในการทำงานของคุณ เขาจะมองว่าเพื่อนร่วมงานจะมองว่าแฟนคุณเป็นคนขี้หึงมาก นี่คือตัวเขาเลยนะ มันทำมันมีผลกระทบมาก อาจารย์เชื่อว่าในคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีคนที่ตรงเยอะมากนะคะ ที่เป็นแบบนี้ คู่รักของคุณเป็นแบบนี้ ขี้หึง เจ้าชู้ ทำให้คุณเสียเงินเสียทอง แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้ ล่าสุดคุณก็จ่ายหนี้ให้เขา เขายืมเงินคุณ คุณค้ำประกันรถประกันสัญญาอะไรสักอย่างกับเขานะคะ ทำให้คุณเสียเครดิตนะคะ คุณอยากเลิกกับเขาสุดหัวใจแล้วตอนเนี้ย ถามว่าถ้าคุณไปจากเขาจริงๆอ่ะ เขาจะยอมปล่อยให้คุณไปไหม แน่นอนเขาไม่ยอมปล่อย จากไพ่เขาไม่ยอมปล่อยนะ เพราะคุณมีประโยชน์กับเขาด้วย รักหวังผลประโยชน์ด้วยก็มีค่ะ คุณต้องยอมรับความจริงนะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยมาดูทำไมไพ่มันไม่เลยก็นี่เป็นไพ่เตือนค่ะ แรนดอมเตือน แล้วคุณจะวางหมากวางเกมยังไงกับชีวิตคุณ อย่าซีเรียสนะ เออ อย่าซีเรียส อย่าอะไรมาก ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารักกันมากเหมือนดูดดื่มเลยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แม้กระทั่งคนที่จะมาพูดกับคุณเนี่ยคุณก็ไม่เคยที่จะฟังเขาอะถ้าคุณไม่เจอด้วยตัวเอง ตอนนี้คุณเจอทุกอย่างแล้วนะคะ คุณเสียใจกับเขามาเยอะมาก เสียเงินเสียทอง เสียหน้า เสียชื่อเสียง แต่ก็ยังยอมอยู่กับเขามาต้องหลายปี หรือยอมคบกับเขาอยู่ ตอนนี้คุณอาจจะคุณแบบถอดสลักความคิดที่มันแย่ๆออกไปแล้ว คุณกลับมาหันกลับมารักตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะ คุณแบบไม่อยากจะเจอเขาเลยอ่ะส่วนตัวเขาอะถ้าไม่มีคุณแน่นอนค่ะ เสียใจแน่นอน เสียใจมาก เสียใจและกำลังเสียใจอยู่ตอนนี้ด้วยกับพฤติกรรมของคุณตรงๆของคุณ เรามาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะกับเขาไปถึงขั้นไหนแล้ว มันหม่นหมอง มันเดอะมูน มันเหมือนแบบเขาสัมผัสและรับรู้ได้ว่าคุณไม่ได้สนใจเขาเลย ไม่ใช่ว่าคุณจับเจ้าชู้หรือคุณแบบอันนี้นะ หรือคุณจะ ทิ้งเขาไปไม่ใช่ค่ะ คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเป็นอยู่ใหม่ คุณคิดอยู่เสมอว่าไม่ได้แล้วแบบนี้ ถ้าฉันจะเป็นแบบนี้ต่อฉันควรจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะบนโลกนี้ เพราะเขาเป็น safe zone ให้กับคุณ ทุกอย่างให้กับคุณ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณรักเขาคุณทุ่มเททุกอย่าง คุณวาดฝันอนาคตไว้กับเขา เขาก็ให้ แบบ ความหวังกับคุณไว้เยอะมาก แต่เขาทำคุณแสนที่จะเจ็บปวดมาก ร้องไห้คนเดียวในบันไดขั้นสุดท้าย เกือบที่จะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เป็นโรคซึมเศร้า บางคนถึงก็เป็นโรคซึมเศร้าเพราะความรัก ต้องทานยา ต้องหาจิตแพทย์ พึ่งหมอดูอยู่ตลอด ต้องมีเพื่อนคุยอยู่คนเดียวไม่ได้ เพราะความรักนะ บางคนที่เข้ามานะ แต่ตอนนี้คุณดีขึ้นแล้ว คุณเข้มแข็งเพราะคุณได้รับพลังงาน คุณได้ไปปฏิบัติธรรม คุณได้ข้อคิดแง่คิดจากครูบาอาจารย์คุณ และพ่อแม่คุณ และเพื่อนฝูงคุณ ทุกคนเป็นยารักษาใจคุณ ไม่ใช่เขา ตอนนี้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากบอกเลย คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมาก คุณพร้อมที่จะฟาดฟันกับเขา คุณพร้อมที่จะปล่อยมือเขาทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ และเขาคนนี้นะ จากแรนดอมนี่นะ เขาจะเสียใจมาก ถ้าไม่มีคุณ ไม่เสียใจมากๆ เพราะว่าเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะไปจากเขา แต่คุณมีแพลนและเตรียมแผนไว้ว่าคุณจะไปจากเขา เพราะคุณเขาไม่เคยรู้ตัวว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง คนคนนี้ไม่ได้รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรกับคุณ เขาก็ยังคิดว่าคุณรักเขา ซึ่ง ซึ่งคุณไม่ได้แสดงออกเหมือนเขาเลย คุณเสียใจคุณร้องไห้ คุณทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่ คุณอยากให้เขากลับมาไหมอยาก คุณให้โอกาสเขาเป็นสิบครั้งแล้วกับความเจ้าชู้ของเขากับความเกเรของเขา ซึ่งคุณคิดว่าฉันจะไม่อยู่วังวนแบบนี้แล้ว ไม่มีสา คุณอยู่ได้ ไม่มีผอคุณอยู่ได้ ไม่มีมอคุณอยู่ได้ ไม่มีเมีย ไม่มีสามี ไม่มีผัวคุณอยู่ได้ แต่คุณอยู่ไม่ได้ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณคิดแบบนี้เลย คุณโฟกัสทำธุรกิจไง นี่ไง ขยายใบนี้ ทำธุรกิจ คุณอยากจะทำธุรกิจกับในครอบครัว กับน้องคุณ กับญาติพี่น้องคุณ หรือจะทำแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่ง เครื่องสำอาง อาหารเสริม อย่างเงี้ย คุณพร้อม คุณอยากทำ คุณกำลังคิดค้นอยู่สูตรอยู่ ซึ่งคุณก็มีเพื่อนและคุณก็อยู่ในวงการแบบนี้ คุณแบบไม่ ไม่เสียเวลาอะไรค่าเลย คุณไม่ได้สนใจด้วยคำซ้ำว่าเขาจะเสียใจหรือไม่เสียใจ เพราะคุณน่ะ มีความโกรธ มีความแค้นเหมือนกันในใจ เพราะคุณคิดว่าคุณน่ะให้เขาแล้วทุ่มเทให้เขาเยอะมาก เขาปล่อยให้คุณรอ เขาปล่อย ปล่อยให้คุณคอย เขาปล่อยให้คุณร้องไห้ เขาปล่อยให้คุณแบบนอนน้ำตาเช็ดหมอนอยู่ คุณไม่เคยลืมพฤติกรรมของเขาเลย แต่วันนี้เขารู้สึกได้รับผลกระทบจากการกระทำของคุณเขาเสียใจนะ สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตที่เขาทำได้แล้ว เขาก็อยากจะบอกว่าแบบจะทำยังไงให้ซื้อใจคนดี แต่คุณเข้มแข็งมากเลยนะ คุณเป็นคนที่แบบรักใครรักจริง เกลียดใครก็เกลียดจริงๆ และแต่ไม่เอาคืนด้วยการที่จะเหมือนแบบไปเอาคืน คนนี้ฉันจะต้องเอาคืนไม่ใช่ คุณปล่อยให้เวรกรรมเป็นตัวกำหนดของเขา เพราะเขาเจ้าชู้มาก เขาโกหก เขามีไปเรื่อยอะอยู่ที่ไหนก็มี มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนโง่เลยในเรื่องของความรัก ไม่ต้องมีน้ำตานะคะ บางคนร้องไห้มาหลังไมค์บอกอาจารย์หนูมีน้ำตา มันเป็นเรื่องวิบากกรรมค่ะ ชาตินี้เราอาจจะมาชดใช้เขาก็ได้ ชดใช้จนหมดแหละ คุณอาจจะหลุดพ้นจากเขาก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะเดินจากไปหรือคุณจะอยู่ที่เดิม ถ้าคุณพร้อมให้โอกาสโอกาสเขา คุณก็ต้องรู้ว่าคนคนนี้เป็นลักษณะและนิสัยแบบไหน อย่าคาดหวังเยอะ แต่ถ้าคุณจะเดินออกไพ่มันก็บอกว่าคุณอยากจะเดินออก และคุณก็ไม่สนใจว่าเขาจะเสียใจมากแค่ไหน ไม่สนใจเลยตอนเนี้ย คุณกำลังเก็บข้าวของทยอยเก็บข้าวของออกจากบ้านพักที่พักจากของเขา ซึ่งไม่ให้เขารู้ตัว เพราะคุณรู้ว่าถ้าสมมติเขารู้ตัวเนี่ย เขาจะทำอะไรกับคุณทันที สกัดกั้นคุณทันที อืม เขาเสียใจมากไหมแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเสียใจจากคุณ แล้วเขาก็ไม่มีใคร ถ้าไม่มีคุณเขาก็ไม่มีใครอยู่กับเขาได้แล้ว ไม่มีใครอยู่กับเขาได้เลย เพราะเขาเป็นคนเอาแต่ใจ อีโก้ พูดไม่ตรง คนที่อยู่กับเขาได้คือตัวคุณแล้วก็แม่เขาเท่านั้น ญาติพี่น้องเขาก็อยู่ไม่ได้ อีโก้เยอะ ไปอยู่กับเขาแล้วก็ทะเลาะ ชีวิตของเขาไม่ได้สวยหรูเหมือนคุณ คุณอยู่ในกับในครอบครัวใหญ่เห็นไหมคะ ไพ่สามใบพลังงานของคุณโดดเด่น แต่เขาอาจจะมีครอบครัวที่แตกแยก เขาอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็ก เขาใช้ชีวิตอย่างลำบากมาตั้งแต่เด็ก เขาก็เลยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังผ่านมา สิ่งที่มันกำลังจะเวทขึ้นเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย บางทีอ่ะ คุณเข้มแข็ง คุณเข้มแข็งจากอะไร คุณเข้มแข็งจากการกระทำของเขา ที่เขาทำไว้ให้กับคุณนี่แหละ คุณเข้มแข็ง คุณมองดูตัวเอง คุณมองส่องกระจกตัวเอง คุณไปดูหมอต้องเป็นสิบยี่สิบคน คุณเสียตังค์อาจจะเสียตังค์การดูหมอทุกวันเลยด้วยซ้ำปรึกษาหารือ อันไหนบอกว่าดีคุณก็ไป แต่ตอนนี้คุณดูน้อยลงแล้ว เพราะพลังงาน energy ของคุณค่อนข้างเยอะ คุณพร้อมที่จะถอดสลักความรักอันนี้ทิ้งออกไป แต่เขาไม่พร้อมออกจากคุณนะ ถ้าคุณไปจากเขาเนี่ยเขาร้องไห้ ถึงกับขู่ที่จะคิดทำร้ายตัวเองทุกๆครั้ง แล้วมันทำให้คุณใจอ่อนทุกครั้ง ขู่ทำร้ายตัวเองจะไม่อยู่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันก็หวนกลับไปในสิ่งที่คุณกำลังรักเขาอยู่เนาะ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งตรงที่แบบว่าคุณกำลังเข้มแข็ง คุณกำลังปล่อยวางจากเขา คุณอยากให้ใครมารับช่วงต่อชีวิตเขาจากคุณ เพราะว่าคุณก็ขนาดเขาทำคุณขนาดนี้แล้ว คุณก็อยากจะให้เขาแบบเจอคนดีๆที่ support เขาได้ เพราะถ้าพอ support เขาได้แล้วใช่ไหม เพราะเขาไม่โตไง คุณก็จะปล่อยมือจากเขา คุณคิดเลยว่าคุณจะไม่อยู่กับเขาแน่ ถึงแม้คุณจะให้โอกาสเขาขนาดไหน มีลูก กรณีคนที่ที่กำลังมีลูกนะคะ ถ้าเข้ามาดูเนี่ย มันหมายความว่าคุณอยากจะให้เขามารับผิดชอบหนี้ของเขา รับผิดชอบลูก ส่งบ้างก็ดี อย่าส่งแต่มือที่สาม เมื่อก่อน เมื่อสองสามเดือนที่แล้ว สี่เดือนที่แล้ว ห้าเดือนที่แล้ว คุณเสียใจเพราะเขามาก นะคะ ตอนนี้คุณปล่อยวางแล้วเบาลงแล้ว แต่ส่วนตัวเขาเนี่ยกลับเจ็บมากกว่าคุณไปร้อยเท่าพันเท่า เพราะเขาได้เสียของรัก และเสียสิ่งดีๆที่สุดไป เขาเสียใจมากไหม แน่นอนเสียใจมากแน่นอนค่ะ เขาคนนั้นของคุณเสียใจมากแน่นอนที่หลงเดินทางผิด บางคนถึงขั้นติดยาติดการพนัน ออนไลน์ ติดสิ่งที่มันเป็นอบายมุข สล็อตบาคาร่าอะไรเงี้ย เสียเงินเสียทองไป เสียติดยาเสพติดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบทำทุกอย่างอะที่ ที่คนอื่นเขาไม่ทำ จากคนที่ดีๆอยู่แล้วอะกลับกลายเป็นอวตารเลยสำหรับคุณ มีคำพูดที่ไม่ดี มีการตบตี มีการทะเลาะเบาะแว้งทำให้คุณเสียเลือด เสียเนื้อ มีทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีคุณค่าจากตรงนี้เลยอะ นั่นแหละค่ะ มันทำให้ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินหน้าและก็โฟกัสไปข้างหน้า คุณเคยทิ้งโอกาสหลายๆเรื่องไว้ คุณอยากทำแบรนด์ครีมทำอะไรคุณไม่ได้ทำเพราะเขา คุณอับอายเสียชื่อเสียงเพราะเขา ฉะนั้น สิ่งที่เขาได้เจอตรงนี้เขาเสียใจไหมเสียใจนะ ที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ อยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าขอโอกาสได้หรือถ้าขอพรจากเบื้องบนได้จากฟ้าได้ ถ้าขอบารมีจากครูบาอาจารย์ได้นะคะ เขาอยากให้คุณยกโทษ เขาจะกลับมาเป็นคนดี เขาจะกลับมาชดใช้คุณทุกๆอย่างเลย ถ้าคุณให้โอกาสเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจารย์จะบอกในทุกๆรอบทุกๆครั้ง มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ว่าคุณจะให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหน เพราะคุณได้เจ็บปวดจากการกระทำของเขาค่อนข้างเยอะมาก ดูถูกหักหลังว่าใส่ร้ายป้ายสี ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเสียหน้า ทำให้คุณเสียเงินเสียทอง นี่คือตัวเขานะคะ อาจารย์ก็คิดว่าแรนดอมนี้นะคะ มันจะตรงกับทุกๆคนเลย นะคะ ทุกคนเลยที่กำลังเข้ามาดูอกหักเสียใจ และก็กำลังปล่อยวางเรื่องความรักกับคนคนนี้ เพราะคุณไม่อยากจะยึดติด เพราะคุณไม่อยากจะมีเวรกรรมกับคนคนนี้แล้ว นะคะ มันเหมือนแบบต่อให้เขาจะเสียใจแค่ไหนคุณก็จะไม่มอง เพราะเขาได้ เพราะเขาได้มีพฤติกรรมหรือการกระทำกับคุณ นะคะ บ้าน ไม่มีรถไม่มีขาย เพราะการพนัน เพราะตัวเขาเองนั่นแหละ ทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้ นะคะ โอเคค่ะ แรนดอมนี้ก็อาจารย์ก็คิดว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ของคุณ คุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ แต่คุณกำลังใช้สติของมัน นะคะ อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้จะทำให้ทุกคนคิดได้ยิ้มได้ ดูแล้วอย่าเครียดค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูได้ทั้ง สิบสอง ราศีทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ และย้ำอีกว่าอาจารย์สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอแรนดอมดีๆ มีประโยชน์กับตัวคุณเองทางด้านเรื่องความรัก เรื่องสุขภาพพลังงานต่างๆนะคะ ที่มีสาระดีๆ มีประโยชน์ให้กับคุณ นะคะ จงยิ้มรับวันใหม่ จงยิ้ม กับเรื่องราวดีๆในชีวิตที่กำลังจะเกิด คนเราอ่ะไม่ได้เป็น ไม่ได้ตรงเสมอไป ทุกข์มันจะมีสัก สามวัน สุขจะมีทั้งสี่วัน มันจะต้อง balance กันนะคะ มันไม่ มันไม่สมหวังตลอด แต่เราจะอยู่กับความสุขและความทุกข์ยังไงให้มัน balance แค่นั้นเอง วันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลย ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และเก่า ทั้งในประเทศไทยต่างประเทศ ทวีปเอเชียยุโรป ประเทศเพื่อนบ้านทุกคน นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ถ้าไม่ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะคะ จาก random นี้ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ